สวัสดีค่ะทุกคน แม่แดงเอาอะไรมาอวดมาอ้าง นี่ตำเองค่ะ ไปเก็บผักกระถินมา ไปเก็บผักกระถินนะคะ ได้ฝักอ่อนด้วย นี่ แล้วก็แวะซื้อถั่วพู แล้วก็มีแตง ไม่ได้ไปตลาดนะคะ อยู่แถวบ้านเลย <laughs> ไก่ย่าง ไก่ย่าง โครงไก่ โครงไก่นะคะ <laughs> และก็มีแกงส้มเมื่อวานที่เหลือจากไปใส่บาตรทำบุญนะคะ ก็ยังไม่ได้กินข้าวเหนียวด้วยนะ นี่มีแตงโมแก้เผ็ด มาค่ะ มากินข้าว กินส้มตำด้วยกัน มาไหนลองน้ำลายไหลอยากให้ได้ยินได้ได้เห็นกลิ่น เอ้ย อยากให้ได้กลิ่นจังเลย อืม ดูสิ เม็ดกระถินงามๆอือหือ หนู อืม อือหือ มือใหม่อืม มือใหม่หัดทำนะคะ อืม ไม่ว่ากันนะ ตับไก่ไม้ละสิบบาท พ่อค้ารถพ่วง อืม น้ำอะอร่อยอ่ะ อืม อืม อยากให้เห็นน้ำ น้ำ ดูน้ำ ดูน้ำส้มตำ อือหือ อืม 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 ใครว่ากินส้มตำคนเดียวไม่อร่อย <laughs> ไม่จริงเนาะ อืม จ้ำน้ำ อ่ะ แล้วก็ตับไก่ อืม อืม เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม แม่แดงไม่ชอบกินสเต็ก แต่ก็กินได้ มา มา ใครได้อะไรมากินเอามาอวด ตำเองนะคะ ตำเองนะ แต่ไก่ย่างซื้อเขา อืม อร่อย ไก่ ไก่ย่างอร่อย พอกินได้อร่อยเลยแหละ นี่อะไรเอ่ย <laughs> อือหือ อย่าทำตามนะ ไม่ดีต่อสุขภาพ <laughs> แต่นานๆกินทีจ้ะ อืม เอาช้อนนี้แหละเนาะ กินคนเดียว แกงส้มเมื่อวานนี้ทำไปใส่บาตรเอ๊ะไปทำบุญ เหลือเก็บใส่ตู้ไว้กิน อืม แกงส้มมะละกอ อร่อยจ้ะ เขาบอกแกงส้มยิ่งค้างคืนยิ่งอร่อยเนาะ มา จิ้มอะไรก่อน ตอนแรกว่าจะทอดไข่ หนูมีไก่ย่างมีอะไรเยอะแยะมากเลย เลยเอาอันนี้ก่อน มา อืมคำใหญ่ๆเลยก่อนลาจาก ไปแซ่บ อืม อืม อีกคำอร่อย เม็ดกระถินก็งามงามมันมัน <laughs>